ทาสรักหมาล่าแบบเรานะคะ กินหมาล่าเกือบทุกวัน และถ้านึกถึงน้ำซุปหมาล่านะคะ ต้องนึกถึง Haidilao ค่ะ ก็เลยไปจัดซุปหมาล่าของ Haidilao มาเลย เดี๋ยวนี้ก็ซื้อง่ายมาก สั่งซื้อที่ TikTok Shop ก็ยังง่ายเลยค่ะ เราชอบแบบเข้มข้น จริงๆต้องใส่อัตราน้ำนี่เยอะกว่านี้นะคะ แต่เราจะใส่น้ำซุปกระดูกนะคะ ใส่ผสมลงไปเลย โอ้โห น่ากินสุดๆ รสชาติคือเข้มข้นมาก หอมมาก แล้วเราก็มีวัตถุดิบอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะ คือเข้าใจป้าว่าเป็นคนที่กินหมาล่าตลอด เวลาจะสั่งอะไรมาก็คือสั่งมาโอเวอร์ไปก่อน กินไม่หมดก็คือใส่ตู้เย็น ก็แค่มีน้ำซุป ทุกอย่างก็กลายเป็นหม่าล่าชาบูได้แล้วค่ะ นี่ค่ะกินคนเดียวไปเลย ใช้หม้อกระทะไฟฟ้าที่เคยใช้เป็นประจำ เอาจริงขนาดน้ำจิ้มอะยังมีตุนไว้ในตู้เย็นเลยค่ะ และอันนี้เส้นหนึบค่ะ เส้นหนึบอันนี้ก็อร่อยมากหนึบเหนียวนุ่มทุกอย่างที่เราชอบกินมาครบนะคะ ลุยค่ะ ลุยกินเลย เนื้อสไลด์ติดมันนะคะ ต้องไม่ขาด ไส้เป็ดใดๆ แมงกะพรุนกรุบกรอบ จิ้มน้ำจิ้มซุปหม่าล่าคือดีมาก ใครชอบความเข้มข้นหม่าล่าจัดจ้าน ต้องยกให้น้ำซุปของ Haidilao เลยค่ะ จริงมันแบ่งกินได้นะหนึ่งถุงเนี่ยดีๆหนึ่งถุงเนี่ยกินได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งด้วยซ้ำถ้าใครเป็นคนที่ไม่ชอบรสชาติจัดจ้านนะคะ ทุกอย่างมีให้ไว้แล้วนะคะที่ตะกร้ากดตามได้เลยแม่ไอเต้าทาดหม่าล่าทุกคน